สวัสดีครับผมวันนี้ผมมีเกมมานำเสนอนะครับ ชื่อเกม Lucky neko นะครับ เกมนี้นะครับมีฟีเจอร์หลายฟังก์ชันนะครับ เช่น Scatter Y คูณสองนะครับ วันนี้นะครับผมมีทุนมาอยู่ สองพัน บาทนะครับ ผมจะ bet ที่ สี่สิบ บาทนะครับ มาดูกันนะครับว่าผมจะทำวันนี้ได้กำไรเท่าไหร่นะครับ มาแล้วครับหมุนแรก ยังเงียบอยู่นะครับ มาแล้วครับ แปดสิบ บาทแรก คือผมมีทุนมา สองพัน นะครับ ผมคิดว่าถ้าบวกสัก สองพัน ผม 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 ผมก็จะพอนะครับ แค่ สองพัน ถือว่าก็เยอะแล้วนะครับ กำไร สองพัน มาดูกันครับว่าจะแตกไหมวันนี้ มาแล้วครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ แมวคูณสองนะครับ มีแมวตัวหนึ่งก็เท่ากับคูณสองนะครับ มาตอนนี้เหลือพันหกแล้วนะครับ นี่ครับแมวคูณหกนะครับ สองตัว สามตัวนะครับ คูณหก เก้าสิบหกบาท รางวัลก้อนโตมาแล้วครับ ดูครับได้เท่าไหร่ เก้าร้อยสิบสองบาทครับ มาครับ ต่อต่อต่อ ตอนนี้เราได้กำไรมาห้าร้อยแล้วนะครับ แต่ว่าเราจะเอาอีกพันห้านะครับ ดูครับว่าวันนี้เราจะเข้าฟังก์ชัน free spin ไหมครับ สี่บาท เกมนี้นะครับ ถือว่าแตกดีนะครับ ถ้าแตก ถ้า ถ้าแตกก็สามารถแตกได้เลย ดูครับ มาแล้วครับ สาม สาม scatter แล้วครับ อีกแค่ scatter เดียว มาแล้วครับ สี่ scatter ยังแตกอยู่นะครับ ไปต่อ ไปต่อ อีก scatter หนึ่ง อีก scatter หนึ่งมาแล้วครับ ห้า scatter ได้สิบสองฟรีหมุนนะครับ ถ้าห้า scatter จะได้สิบสอง free spin นะครับ มาคูณสี่แล้วครับ ดูนะครับว่าผมจะคูณไปถึงเท่าไหร่นะครับ คือถ้าเข้าฟังก์ชัน feature นะครับ ตัวคูณสองก็จะมีเยอะขึ้นนะครับ เป็นสองเท่า หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง บาทครับ สามร้อยแปดสิบสี่ โอ้ แตกดีจริงๆเลยครับ เหลือเก้าไม้นะครับตอนนี้ ตอนนี้จะแตกเท่าไหร่ครับ แปดร้อย เก้าร้อย พันหนึ่ง พันสองนะครับ รอบนี้ มาต่อครับ เหลืออีกแปดไม้นะครับตอนนี้ คูณแปดแล้วครับตอนนี้ ร้อย ร้อยสี่สิบสี่ โอ้ย พันหนึ่ง โอ้โห รางวัลก้อนโตนะครับ รอบนี้เราจะได้เท่าไหร่นะครับ มาดูกันนะครับ พันหนึ่ง พันสอง พันสาม พันหกครับ โอ้โห ถือว่าได้กำไรมาเยอะมากแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ มาต่อครับ เหลืออีกตั้งหกไม้นะครับ ยังคูณแปดอยู่เลยนะครับ นี่แค่คูณแปดนะครับ คุณผู้ชม โอ้โห ขาด scatter อีกแค่ตัวเดียว ไม่งั้นได้ free spin เพิ่มนะครับเนี่ย คูณสิบแล้วนะครับ โอ้โห สองไม้สุดท้าย โอ้โห คูณสิบหกครับ โอ้โห คูณยี่สิบครับ โอ้โห สองพันจากสองร้อยนะครับ ดูนะครับ โอ้โห แตกแล้วครับผม รอบนี้เราจะได้เท่าไหร่ครับ ไม้สุดท้าย พันสองแล้วนะครับ พันสาม พันสี่ พันห้า ยังไม่หยุดนะครับ พันหก พันเจ็ด พันแปด พันเก้า สองพันสี่สิบบาทครับ โอ้โห ถือว่าวันนี้ได้กำไรคุ้มแล้วนะครับ ถือว่าเกมนี้แตกดีมากๆเลยนะครับ เกมนี้ ยอดรวมทั้งหมดนะครับ ห้าพันสี่ร้อยเก้าสิบหก บาทครับ นี่นะครับ ทุน สองพัน เบ็ดครั้งละ สี่สิบ บาทนะครับ ได้กำไรมาตอนนี้นะครับ ได้กำไรมา หกพัน พอแล้วนะครับ คุ้มแล้วผมอะ ไม่ ไม่ต้องทำงานไปครึ่งเดือนเลยนะครับ หกพัน เนี่ย โอ้โห อยู่ได้หลาย อยู่ได้หลายวันหลายมื้อเลยนะครับ เนี่ย หกพัน ถ้าได้ก็พอนะครับ เชื่อผมนะครับ ยังไงใครสนใจผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ ลิงก์ ขอบคุณครับ